สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่มาโสเลกันนะจ้า มาโสเลชีวิต ความเป็นอยู่ของเจ้าของนี่ล่ะจ้าบัดนี้ ว่าสิไปจังไดกันบัดนี้ เนาะจ้า จ้า พ่อใหญ่เรามาเฮ็ดสแตมป์มื้อนี้มาเฮ็ดสแตมป์ ยายตุ๋ยก็ มาเฮ็ดซอยเล่าเพราะว่าอันสแตมป์เด็กน้อย อยู่เมืองไทยเนาะจ้าเนาะน้องๆอยู่เมืองไทยเขาสั่งมา บัดนี้ก็เลยสิมา มีแนวเว้าให้ฟังเพราะว่านั่น มีหมู่พวกเพื่อนฝูงที่รู้จักกันเนาะจ้ะเพิ่นถามมาว่า ออกงานแล้วสิไปเฮ็ดอิหยังกินว่าซั่นว่านั่นสามีก็ สามีก็บ่สบายว่าซั่นว่างานก็บ่ได้เฮ็ด สิเฮ็ดอิหยังกินสิอยู่จั่งใดว่าซั่นเพิ่นถามเนาะ <laughs> นั่งยิ้มปุยปุยอยู่ <laughs> หน้าแดงเลยผู้เฒ่า เพิ่นนั่นเพิ่นก็สิเป็นห่วงยายตุ๋ยนะจ๊ะเนาะก็ยายตุ๋ยก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ถามมาว่าอั่น อันคืออั่นเกษียณเร็วแท้ว่าซั่นว่าหมู่ถามมาเนาะว่าอั่นสิไปเฮ็ดอิหยังกินล่ะว่าซั่นเพิ่นถาม ยายตุ๋ยก็ บอกเพิ่นว่ายายตุ๋ยก็ พ่อใหญ่เลาก็ อันมี มีแฟลตให้เช่าอยู่เนาะจ้ะเนาะเรามีแฟลตให้เช่าอยู่ ก็พอได้ได้อยู่ได้กินนำนั่นล่ะแม่นยายตุ๋ยเฮ็ดงานยายตุ๋ยก็ <laughs> พ่อใหญ่เราก็บ่ได้ใส่นำยายตุ๋ยจักสลึงดอก เพราะว่าเงินยายตุ๋ยก็คือเงินยายตุ๋ยเนาะเงินพ่อใหญ่ก็คือเงินยายตุ๋ยคือเก่า <laughs> แค่นั้นล่ะ อันนี้เพิ่นก็ ก็มีคนอันบอกยายตุ๋ยจ้าว่านั่น เจ้าบ่เฮ็ดงานแล้วอั่นก็ไป apply บัดนั้นก็ได้ตัวว่าซั่นว่า ไป apply อัน carer ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า carer แค่ carer allowance เนาะจ้ะเนาะอัน เพราะว่านั่นคนที่ ดูแลคนคนป่วย ดูแลคนที่เอ่อเอ่อพิการหรือว่าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้จังซี่เนาะจ้ะ เฮาสามารถที่สิไป apply ได้ ไป apply ได้แต่ว่านั่นอันคนที่ไป apply นี่ก็มีข้อแม้อยู่เด้จ้ะ เพราะว่าคันแต่กี้ยายตุ๋ยว่าก็ว่าสิไป apply อยู่บัดนี้มันมันเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะ มันเฮ็ดสแตมป์นำ มันเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าหยังวะติ ก็คือสมมุติว่าคันถ้าเฮาเฮ็ดงานนี่เฮาเฮ็ดงานเต็ม full time บ่ได้เด้จ้ะเฮาไปเฮาบ่สามารถที่สิไป apply ได้ ก็คือ เอาง่ายๆว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ เฮ็ดเฮ็ดเอ่อเฮารายได้ของเฮานี่อาทิตย์หนึ่งบ่ให้เกิน บ่ให้เกินร้อยกว่าไหมจ้ะร้อยกว่าพาวเนาะ คันถ้าผู้ใดอั่น ได้รายได้หลายกว่านั้นก็บ่สามารถที่สิไป apply ได้แต่กี้ยายตุ๋ยก็เฮ็ดงานในยายตุ๋ยก็ได้รับหลายกว่าอาทิตย์ละร้อยกว่าพาวเนาะยายตุ๋ยก็เลยเอ่อไป apply บ่ได้บัดนี้ยายตุ๋ยก็ว่าสิไปเฮ็ดอยู่จ้ะเพราะว่ามันก็ดีกว่าบ่ได้นะจ๊ะเนาะมันก็ เพราะว่า อาทิตย์หนึ่งเขาเจ้า เขาเจ้าก็ให้อยู่หกสิบเจ็ดสิบพาว เขาให้เป็นอาทิตย์ เขาให้จังซี่เนาะจ้ะเนาะอันหมายถึงว่าไอ้ถ้าไป apply เอา คนดูแลคนป่วยจังซี่เนาะจ้ะ ก็เป็นเป็นหมื่นน่ะเนาะจ้ะเนาะเป็นเงินไทยก็เป็นหมื่นบาทเนาะเออก็ ก็ดีอยู่เด้เนาะเออยายตุ๋ยก็สิไปเดี๋ยวสิไป apply อยู่แต่ว่ายังบ่ทันเฮ็ดอะจ้ะ คือ ตอนนี้ยายตุ๋ยมีสิทธิ์เฮ็ดได้แล้ว ยายตุ๋ยออกงานแล้วยายตุ๋ยก็ ก็ได้มีความสุขอยู่ กับบ้านกับซองกับหัวกับสวนอยู่กับพ่อใหญ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ม่อๆแม่ๆ อยู่สองเขาสิล่ะจ้ะ เฮ็ดไปเฒ่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป <laughs> พ่อใหญ่เราเป็น hay fever จ้ะ อันพาเราออกไป <coughs> พาเราออกไปสวนไปอั่น มื้อวันเกิดเราจ้ะพาเราออกไปสวนบัดนี้กลับก็มาเป็น hay fever ขี้มูกขี้ตาไหลตาแดงเบิดพ่อใหญ่ไหม ยายตุ๋ยบ่เคยเป็นดอก เพิ่นเสียงเพิ่นเสียงขี้มูกดังแกวดแกดแกดอยู่ อัน อยู่ประเทศนี้มันก็สำบายอยู่จ้ะแบบว่าอัน อันค่ารักษาพยาบาลมันก็บ่ต้องเสียอิหยังมันก็เลยนี่แน่พ่อใหญ่เนี่ยก็ไปหาหมอดูเขาไม่ได้เสียค่าพยาบาลนี่ก็แย่อยู่คือกันเนาะจ้ะเนาะ ขายสแตมป์ก็พอได้ใช้อยู่ได้จ้า ก็มีคนสั่งเรื่อยๆอยู่ คนไทยก็มีสั่งมาอยู่ แล้วก็ เพิ่นก็สั่งออนไลน์นำเนาะจ้ะเนาะอ่ะยายตุ๋ยก็ อยากขายออกไปเห็นเบิดนี่ล่ะ ขายเบิดแล้วยายตุ๋ยก็สิ เฮ็ดแนวอื่น กับ พี่น้องเพิ่นก็อันอันหมู่อันพวกยายตุ๋ยที่เพิ่นถามมาเนาะ ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าบ่ต้องห่วงดอกก็เลยว่าจั่งซี้ ก็พออยู่ได้อยู่ก็ช่วยกันเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันก็คือ อันพี่น้องเพิ่นถามมานั่นหมู่พวกเพิ่นถามมาน่ะเนาะว่า เป็นหยังคือบ่เป็นหยังคือเซาเร็วแท้เป็นหยังคือเกษียณเร็วแท้ว่าซั่นเพิ่นถามเนาะ อันอันสามีก็บ่สบาย งานก็บ่ได้เฮ็ด แล้วอั่น พากันอยู่จั่งใดว่าซั่นเพิ่นถามเนาะ ยายตุ๋ยก็เลยว่านั่น ก็พออยู่อยู่ดอกจ้าก็ บ่ได้ลำบากปานใดดอก เพราะว่า มันบ่ได้เปลืองอิหยังหลายเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดสแตมป์ไปนำเลยจ้า การ พ่อใหญ่เราก็มีรายได้พิเศษของเราแหน่เราก็ขายสแตมป์นี่แหละจ้า ขายสแตมป์ก็มีคนสั่งแหน่ก็พวกสั่งออนไลน์จังซี่ก็มีเนาะจ้าเนาะก็ พอได้พอได้ใช้อยู่หรอก ยายตุ๋ยว่าสิ ว่าสิไปปลูกกันผลไม้รากไม้ไว้อยู่แฟลตนำ เพราะว่าที่มันนั่นมันมีที่ที่ว่างอยู่เหลือหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะยายตุ๋ยก็เลยว่าสิไปปลูก ผักปลูกไอ้ต้นหมากรากไม้ไว้หาแต่ยามนั้นก็ได้ไปไปเก็บ แต่ว่าอยู่นี่ก็ปลูกบ่เบิดดอกว่าแต่ว่าก็ไปปลูกไว้ถ้าให้พวกไอ้อยู่แฟลตเขาเจ้ากินน่ะเนาะจ้ะเนาะ อันก็ที่ยายตุ๋ยว่าได้ตุ๋ยสิไปอั่น apply อัน อันเอาอัน carer นะจ้ะเนาะก็คนดูแลคนป่วยจังซี่เนาะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิไป apply อันนี้นำอีก apply เพราะว่า เพราะว่ายายตุ๋ยนี่ต้องเสียค่านั่นไอ้ ไอ้ เอ็น ไอ National Insurance นะจ๊ะเนาะอันเพราะว่า คนที่ทำงานนี่ทุกคนนี่ต้องเสียเงิน เสียเงินเพื่อที่สิไปเป็นการบำรุงให้ไอ้นี่แหละก็คือเป็นภาษีเป็นเป็นไอ้เสียประกันสังคมจังซี่แหละจ้ะ บัดนี้ยายตุ๋ย ยายตุ๋ยออกงานมายายตุ๋ยยังบ่ทันได้ไป apply ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดสิไปเฮ็ดอยู่ เพราะว่า คันถ้าเฮาบ่ไปเฮ็ดนี่เฮาเฮาขาดเฮาขาดสิทธิ์เด้จ้ะบ่ยายตุ๋ยทำงานยังบ่ทันได้ครบสิบปียายตุ๋ยออกก่อนจังซี่เนาะ อันนี้ก็สิไป apply ก่อน ก็สิได้ไปพุ่นล่ะ Job Center Plus นะ แต่ว่าก็สิ apply ออนไลน์ก็ได้ นี่ก็ซอยพ่อใหญ่เฮ็ดสแตมป์แล้วยายตุ๋ยก็สิได้ ออกไปสวนจักหน่อยกัน ป้า
Yes.
Do you want to talk to your fan club? What are you doing here today?
Um, looking at all this Australian stuff.
อ๋อพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาเบิ่งอั่นออสเตรเลีย บัดนี้การ สิเฮ็ดสแตมป์มันแล้วก่อนเด้อจ้าเด้อบัดนี้เด้อโอ้ยายตุ๋ยบ่มีหยังดอกจ้ามื้อนี้ก็มาบอกให้ฟังเรื่องว่า กับที่อั่นอัน หมู่พวกเพื่อนฝูงที่เพิ่นถามมาเนาะจ้าเนาะว่ายายตุ๋ยสิอยู่จั่งใดออกงาน early ปานนี้สิสามีก็บ่ได้ทำงานสิพากันอยู่พากันกินจั่งใดว่าซั่นว่า ก็ด้วยความเป็นห่วงเพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะหมู่พวกก็เลยเออบ่เป็นหยังดอกก็พอได้อยู่อยู่ซั่นดอกว่า อัน ก็ ก็คือจั่งยายตุ๋ยบอกให้ฟังอะเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะยายตุ๋ยสิได้ไป ส่งสแตมป์ให้เขาก่อน นั่นไปจัดลงใส่เพราะว่ามียายตุ๋ยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วสแตมป์คนที่คนเขาสั่งมาบัดนี้ยายตุ๋ยก็สิแพ็ค แพ็คใส่ซองใส่หยังดอกเดี๋ยว มื้ออื่นยายตุ๋ยสิได้เข้าไปในเมืองไปไปโพสต์ไปส่งให้เขาเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่ายายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ในเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ.